ครับ สวัสดีครับ ผมนายอุดมปกป้องบวรกุล ในอำเภอแม่สวย วันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อำเภอแม่สวยได้ร่วมกับสวทส และสมาคมคนต้นคิดเพื่อสังคมไทย จัดโครงการรวมพลังแม่สวยช่วยสร้างชุมชนยั่งยืน ตลอดระยะเวลา สอง วันนะครับผมคิดว่าการดำเนินโครงการครั้งนี้ จะเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างกรอบแนวคิด วิสัยทัศน์ให้กับกลุ่มผู้นำในพื้นที่อำเภอแม่สวยโดยเฉพาะทางท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านทางท่านนายกทางประธานสภาสมาชิกสภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็กลุ่มสภาสตรีในอำเภอแม่สวยแล้วก็มีอสมแล้วก็มีกลุ่มเด็กเยาวชนนักเรียนร่วมโครงการในครั้งนี้ด้วยเนี่ยรวมแล้วเกือบสามร้อยคนนะครับตลอดสองวันผมคิดว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นจุดประกายที่ดีในการที่จะไปช่วยขับเคลื่อนพัฒนาอำเภอแม่สวยในมิติด้านสังคมเศรษฐกิจและก็สิ่งแวดล้อมเพื่อให้อำเภอแม่สวยสามารถอยู่ ดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขมีความยั่งยืนภายใต้ปรัชญาเศรษฐกิจของ ในหลวงรัชกาลที่เก้าก็คือเศรษฐกิจพอเพียงรวมตลอดถึงศาสตร์ของพระราชาในทุกๆเรื่องนะครับผมในนามของ อำเภอแม่สวยต้องขอบคุณสวทส แล้วก็สมาคมคนต้นคิดเพื่อสังคมไทยที่ได้กรุณา มาให้โอกาสอำเภอแม่สวยเข้าร่วมโครงการรวมพลังแม่สวยช่วยสร้างสังคมชุมชนยั่งยืนในครั้งนี้ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
ครับสวัสดีครับผม นายรัชนพงศ์รัตนะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่ากอ รู้สึกนะครับดีใจเกี่ยวกับเรื่องการในการที่แม่สวยรักก้าวหน้าเพื่อการพัฒนายั่งยืนในพื้นที่ของอำเภอแม่สวยซึ่งใช้อาคารหอประชุมแห่งนี้ ในพื้นที่ของอำเภอแม่สวยเนี่ยนะทั้งหมดเจ็ดตำบลนะครับหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดหมู่บ้านโดยที่ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปดนะครับโดยการที่ให้ความรู้เพื่อในชุมชนนะครับเกี่ยวกับเรื่องการนะครับในส่วนตัวของผมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าก้อ นะครับรู้สึกมีความดีใจนะครับจะนำวิธีการที่ให้ได้ความรู้จากการสัมมนาอบรมนะครับนอกเหนือจากชาวบ้านนอกเหนือจากตัวของผมก็คงจะเป็นแนวทางที่ดีเพื่อไปขับเคลื่อนนะครับการปฏิบัติ นะครับอย่างยั่งยืนในอนาคตของในตำบลท่าค้อและอำเภอแม่สวยท่าค้อคงจะเป็นต้นแบบอย่างหนึ่งที่จะเป็นนำร่องให้กับพื้นที่ตำบลอื่นๆอีกต่อไปนะครับผม หวังอย่างยิ่งคงจะมีโอกาสข้างหน้าก็คงจะให้ความรู้ นะครับให้กับชุมชนให้รับนโยบายส่วนหนึ่ง เพื่อไปเป็นแนวทางการปฏิบัติแต่ละชุมชนแต่ละตำบลเป็นเยี่ยมอย่างที่ดีนะครับ
ครับ สวัสดีครับผมพันตำรวจโทภาวัฒน์แก้วนันวรา เป็นรองผู้กำกับการ ป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรแม่สวย ซึ่งผมได้มาเข้ารับการเข้ารับการอบรม ในโครงการรวมพลังแม่สวย ช่วยช่วยสร้างชุมชนอย่างยืน ซึ่งจัดโดยสวทส และสมาคมคนต้นคิดเพื่อสังคมไทย ในการขับเคลื่อนในการอบรมในครั้งนี้นะครับมีนายอำเภอ อุดมปกป้องบวรกุล ซึ่งเป็นนายอำเภอที่ มีความคิดที่จะพัฒนาและสร้างสรรค์อำเภอแม่สวย เพื่อเข้มแข็งนะครับเพราะว่าจะเป็นด้านทรัพยากรธรรมชาติโดยเฉพาะป่าไม้นะครับ ซึ่งท่านมีความเห็นนะครับมีความ มีความตั้งใจเพื่อจะ สร้างป่าของแม่สวยเป็นป่าเปียกเพื่อป้องกันไฟป่าและ คือป่านะครับมีความชุ่มชื่นนะครับ มีชุ่มชื่นมีต้นไม้นะครับและและมีน้ำนะครับในอนาคต ซึ่งจะบ่มีความแห้งแล้งเกิดขึ้นในอำเภอแม่สวยนะครับซึ่งในการอบรม ในวันที่ยี่สิบเจ็ดถึงวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกในครั้งนี้ ผมซึ่งได้รับการอบรมเข้ารับการอบรมและเป็นผู้สังเกตการณ์ในการการอบรมในครั้งนี้นะครับ จะได้นำความรู้นะครับที่ผ่านการอบรม ไปใจนะครับไปใจในการ ส่งเสริมและพัฒนาแนวคิดของประชาชนในพื้นที่นะครับเพื่อสร้างความเป็นผู้นำ และสร้างทัศนคติในเชิงบวกนะครับให้กับประชาชนนะครับเพื่อพัฒนาแม่สวยต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภาพรหมื่นแหลนะคะ เป็นรองประธานเยาวชนหมู่บ้านปักเกียค่ะ สองวันที่ผ่านมานะคะ ก็ได้เข้าร่วมโครงการรวมพลังแม่สวยนะคะ สร้างชุมชนยั่งยืน โดยสวทสและสมาคมคนต้นคิดเพื่อสังคมไทยค่ะ และในอำเภออำเภอแม่สวยนะคะ ค่ะก็หลังจากที่ได้เข้าร่วมโครงการนะคะ ก็รู้สึกว่าหนึ่งสิ่งที่เราได้เรียนรู้ก็คือภาวะความเป็นผู้นำค่ะว่าในการเป็นผู้นำอะค่ะ เราต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง ในการเป็นผู้นำเราจะทำยังไง เราต้องมีคุณสมบัติอะไรที่จะนำชุมชนของเราอะค่ะ เดินไปข้างหน้าได้อย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่ว่าเราเป็นผู้นำเรามีอำนาจนี่คือไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ แต่ว่าความเป็นผู้นำยังไงที่จะทำให้เราสามารถซื้อใจคนในชุมชนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ และอย่างนึงคือกิจกรรมที่ทำร่วมกันนะคะมันสามารถทำร่วมกันทั้งเด็กผู้ใหญ่แล้วก็ ผู้สูงอายุอย่างเงี้ยค่ะในการทำกิจกรรมก็คือมีความสนุกค่ะนันทนาการก็ดีค่ะ แล้วก็ทุกคนสามารถทำกิจกรรมร่วมกันได้ทำให้ทำให้เห็นว่าแต่ละคนนะคะไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งไหนอะค่ะค่ะ ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ในกิจกรรมที่ผ่านมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ในการทำกิจกรรมอะค่ะก็จะมีการส่งเสริมให้เด็กๆในรุ่นใหม่อะค่ะได้ ได้ เอ่อเหมือนกับว่าโชว์ศักยภาพของตัวเองออกมาค่ะว่าตัวเองอ่ะมีความถนัดด้านไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คนที่เป็นผู้ใหญ่ค่ะที่เป็นผู้นำอยู่แล้วค่ะก็ให้คำแนะนำเด็กๆค่ะว่าในการเป็นผู้นำหรือว่าแชร์ประสบการณ์ว่าในการเป็นผู้นำของของตัวเองเนี่ยมันจะต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างเพื่อให้เด็กๆใน เอ่อในวันนี้ค่ะเป็นผู้นำในอนาคตว่าอ่าผู้นำที่ดีต้องเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ